ประเด็นต่อมาเรื่องของสวไร้คุณภาพ อย่างที่หลายๆคนเห็นช่วงนี้คือคนไม่พอใจกับสวเยอะมาก เหตุผลง่ายๆเพราะว่าสวเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชนทั้งที่ปกติสวควรจะมาจากการเลือกของประชาชน แต่คือสวชุดนี้มาจากการคัดเลือกของคสช.แปลว่ายึดโยงกับคสช.แต่โอเคแหละถ้ามองในมุมดีในแง่ดีก็คือว่าโอเคเขาอาจจะเหลือแค่ปีเดียวเนี่ยแหละเพราะสวมีวาระ5ปีเลือกตั้งรอบที่แล้วจนถึงตอนนี้4ปีไปแล้วตอนนี้เหลืออีกปีเดียวที่สวชุดนี้จะอยู่ได้ นี่คือคิดในแง่ดีแบบไม่เครียดมากแต่ถ้าคิดในแง่ไม่ดีก็คือนี่ไง ปีเดียวนี้แหละทำให้สวเหล่านี้มีสิทธิ์ในการเลือกนายกทั้งที่สวไม่ควรจะเลือกนายกได้ ต้องสสเท่านั้นที่มาจากการเลือกของประชาชนผู้แทนราษฎรเท่านั้นเพราะราษฎรเลือกมาเพราะนี่คือการเคารพเสียงของประชาชนต่างหากกลายเป็นว่ารัฐธรรมนูญ60เนี่ยดันบอกให้สวสามารถเลือกนายกได้แถมสวมีตั้ง250เสียงมันโกงมาก100เสียงก็ว่าเจ็บอันนี้ล่อไป250กลายเป็นว่าแทนที่รัฐสภามีสสเนี่ย500คน500คนนี้ก็251ก็ชนะไม่ได้251ไม่ชนะแล้วรวมสวต้องเป็น376เพิ่มอีก100นิดๆ126เสียงซึ่งถือว่าเยอะมากกลายเป็นว่าสวมีสิทธิ์เยอะทั้งที่สวไม่ได้มาจากการเลือกประชาชนไม่พอเราจะเห็นว่าบัญชีรายชื่อ1ที่นั่งของเราที่เราเลือกบัญชีรายชื่อต้องใช้เสียงประชาชน 300,000 เสียง โดยประมาณคร่าวๆนะให้เป็นตัวเลขกลมๆคือ 300,000 เสียงต่อ1ที่นั่งบัญชีรายชื่อ เหนื่อยมากกว่าประชาชนจะเลือกได้1บัญชีรายชื่อแต่สว1คนสบายๆเทียบเท่าประชาชน 300,000 เสียงเลยซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโกงอ่ะซึ่งไม่โอเคนะแถมสวบางคนหลายคนด้วยที่ไร้คุณภาพคือสวที่มีคุณภาพก็มีในชุดนี้แต่คือชุดที่ไม่มีคุณภาพก็อย่างที่เห็นออกรายการมีคนนึงเนี่ย คำพูดคำจาคือไม่มีคุณภาพดูเหมือนได้รับการศึกษามาไม่ดีหรือเรียนรู้มาไม่ดีแถมจบแค่วุฒิม.6 เท่านั้น แล้วเข้าไปอยู่ในสวคือผมไม่ได้บอกว่าคนจบวุฒิม.6 ไม่ดีหรือดูแย่ไม่ใช่นะประเด็นก็คือว่าสวหรือสสเขากำหนดวุฒิคือต้องป.ตรีแล้วคุณม.6 คุณเข้ามาได้ยังไง แล้วคือถ้าสมมุติโอเคแหละคุณจบม.6 แต่ถ้าคุณเรียนรู้ดีคุณมีการศึกษาเองมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคุณจะเป็นคนอีกเกรดหนึ่งไม่ได้สนที่วุฒินะคุณอาจจะจบอะไรก็ตามจบป.3 ป.6 แต่ถ้าคุณเป็นคนมีคุณภาพคุณก็จะมีคุณภาพแต่พวกนี้คือทั้งจบน้อยไม่พอทำตัวเองไม่มีคุณภาพ การสัมภาษณ์รายการก็เห็นได้ชัดแถมหลายคนด้วยสวหลายคนคือเหมือนพยายามจะแอบอ้างสถาบัน ไปยึดโยงสถาบันอ้างตัวเพื่อให้ตัวเองได้ดิบได้ดีผมก็เคยอธิบายแล้ว คลิปที่ผมอธิบายเรื่องของพิรุธเสื้อเหลืองว่างๆก็ลองไปดูได้ เยอะพวกที่แบบแอบอ้างสถาบันพยายามทำให้ตัวเองดูดีอยากได้ผลประโยชน์แบบอยากสบายอ่ะ ซึ่งก็ผมก็เคยบอกแล้วไม่มีทางที่คนคนเดียวสามารถช่วยทุกคนได้ ช่วยได้แต่คือไม่กี่คนควรจะมาแสดงทำท่าทางบอกว่าตัวเองต่ำๆตัวเองอยากได้ของดีอยากสบายอยากไม่ต้องทำมาหากินเพราะคุณไม่เก่งไม่มีความสามารถก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้ทำตัวต่ำๆเข้าไว้หวังว่าเขาจะให้อะไรคุณแต่คืออย่างที่ผมบอกไม่มีทางที่คนคนเดียวสามารถช่วยทุกคนได้ รวยแค่ไหนก็ทำไม่ได้แม้กระทั่งเจ้าสัวที่ว่ารวยที่สุดในไทย เขาไม่สามารถช่วยทุกคนทั้งประเทศได้แม้เขาคงทำไปแล้วเพราะว่าเขาก็อยากให้คนชอบเขาอยากให้คนซื้อของเขาแต่ทำไม่ได้แต่คือเนี่ยพยายามจะแย่งกันเอาดีเข้าตัวอะไรแบบนั้นทีนี้มาถึงสวที่เขาไปออกรายการไปดีเบตไปถกเถียงนั่นแหละในรายการทีวีซึ่งหลักๆก็จะมีคุณศิธาเนี่ยแหละจากพรรคไทยสร้างไทยเข้าไปดีเบตซึ่งคุณศิธาก็ดีมากเขามีความรู้เยอะเขาต่อสู้หนักมากแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตำแหน่งสสก็ตามเพราะบัญชีรายชื่อเขาอยู่อันดับ5แต่พรรคไทยสร้างไทยได้บัญชีรายชื่อแค่ที่นั่งเดียวนะก็คือที่นั่งแรกคุณหญิงสุดารัตน์เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละพอคุณศิธาไม่ได้ตำแหน่งตรงนั้นเขาก็ยังคงสู้แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบของคุณศิธาเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสสไงทำให้เขาไม่ต้องยึดโยงในสภาเขาสามารถออกมาแสดงความคิดเห็นได้ไม่ต้องเกรงกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนกดดันไหมเดี๋ยวจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลอาจจะดูไม่ดีหรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้เป็นสสแล้วไงเขาสามารถสู้ได้เต็มที่ และอีกมุมหนึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งมุมกลับกันถ้าเป็นก้าวไกลล่ะก้าวไกลออกมาสู้แบบนี้แล้วสวพวกนี้ต้องมาเลือกเขานะเขาดูปัญหาศัตรูหรือไม่แล้วบางทีพวกหวังร้ายอาจจะมาจับผิดคำพูดก้าวไกลเอ้ยถกเถียงแบบนี้ไม่มีมารยาทอะไรก็ตามไปหาเรื่องเขาเพราะก้าวไกลตอนนี้คือฐานเสียงเยอะที่สุดแล้วได้เสียงได้ที่นั่งในสภาเยอะสุดอันดับหนึ่งของทุกๆพรรคเพราะฉะนั้นก้าวไกลก็ต้องระวังท่าทีในการแสดงความคิดเห็นสู้กับพวกสวเหล่านี้ อาจจะแบบนิ่มๆต้องใช้ท่าทีนิ่มๆก้าวไกลก็ต้องระวังคำพูดอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละทำให้คุณศิธาก็เป็นโอกาสดีที่สามารถออกมาสู้ได้ช่วยพรรคร่วมรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ก็ต้องทำตัวนิ่งๆเข้าไว้เฉพาะช่วงนี้นะไม่ใช่ว่าตลอดไปเฉพาะช่วงนี้เพราะว่าเขาได้เสียงเยอะสุดเขากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลและกำลังรอเสียงจากสว ผมก็ไม่อยากให้ไปกดดันก้าวไกลมากคือไม่ใช่แบบว่าพอได้เป็นรัฐบาลพอคุณได้เป็นใหญ่แล้วคุณก็ทิ้งประชาชนคุณก็ไม่ฟังเสียงฉันจะกดดันคุณคุณผิดสัจจะหรืออะไรก็ตามไม่ใช่เพราะมันจะมีพวกแบบจ้องจะเล่นก้าวไกลอยู่แล้ว FC เพื่อไทยหลายคนหลายกลุ่มมากที่เป็น FC เพื่อไทยที่จ้องจะล้มก้าวไกลเพื่อให้ตัวเองได้เป็นใหญ่ทั้งที่ ก็เห็นอยู่ว่าก้าวไกลเขาได้เสียงเยอะสุดก็ต้องยอมรับตรงนี้ก่อนที่จะเลือกตั้งผมเข้าใจว่าคุณจะเชียร์ใครก็ว่าจะโจมตีใครอะไรก็ว่ากันไปผมก็แค่เอามาแฉว่าพวกนี้มีความคิดแบบนี้อันตรายขนาดไหน FC เพื่อไทยก็พยายามจะเล่นเขาอะไรแบบนั้นแล้วก็ปากข้างนอกเบื้องหลังก็ไปอ้างปากเนี่ยอยู่หน้าสื่อก็ไปอ้างว่าอ๋อพวกเดียวกันประชาธิปไตยแต่เบื้องหลังไปเล่นเขาอะไรแบบนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ไม่สะอาดอะ ทั้งที่ สู้เขาก็คือสู้ทั้งหน้าทั้งหลังไปเลยไม่ชอบเขาก็พูดไปตรงๆเลยไม่ต้องมาแอบอ้างอะไรแบบนั้นเนี่ยแหละหลายฝ่ายพยายามจะสกัดก้าวไกล ฝ่ายตรงข้ามก็ด้วยหรือแม้แต่ฝ่ายที่เป็น FC เพื่อไทยหรือแม้แต่เพื่อไทยเอง ตัวสสเพื่อไทยเองก็ไปเล่นก้าวไกลเหมือนกันพยายามจะใส่ร้ายเขาเหมือนกันสุดท้ายก็เห็นไหมก้าวไกลก็ชนะแบบถล่มทลายมากนั่นแหละผมก็เลยไม่อยากให้กดดันมากเพราะการที่จะบอกว่าอ๋อเป็นรัฐบาลแล้วก็ทิ้งประชาชนไม่ฟังเสียงก็ไม่ใช่เขายังไม่เป็นรัฐบาลณตอนนี้และเพราะเนี่ยแหละเขากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลซึ่งนี่คือแบบหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากเขาจะได้ไม่ได้ก็คือณตอนนี้แหละเขาถึงต้องแบบพยายามรวมหาเสียงที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามารวมตัวกันแล้วถ้าสมมติเขาจะไม่ฟังเสียงประชาชนเขาเอาภูมิใจไทยเข้ามาแล้ว ภูมิใจไทย60กว่าเสียง เยอะมากนะถ้ารวมภูมิใจไทยแล้วก็รวมอีกไม่กี่พรรคเขาก็ได้แล้วได้เป็นรัฐบาลง่ายๆแต่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาไม่เอาภูมิใจไทยแต่เขาดันเอาพรรคเล็กๆอะไร ชาติพัฒนากล้าเห็นไหมแต่คนก็ไม่พอใจอย่าไปเอาชาติพัฒนากล้ามีกรไม่มีชั้นอะไรแบบนั้นสุดท้ายเขาก็ตัดทิ้งเห็นไหมเขาก็ฟังเสียงประชาชนแต่คือณตอนนี้คือหัวเลี้ยวหัวต่อนั่นแหละแล้วไอ้การที่ก้าวไกลพยายามแบบนี้อยากจะเป็นรัฐบาลแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ทำตามนโยบายที่เขาวางไว้ เขาทำงานกันอย่างหนักเขารู้ลึกนะไม่เหมือนพรรคอื่นอันนั้นไม่ได้ทำงานหนักอะไรแบบนั้นก็คืออ้างว่าตัวเองมีผลงานอะไรอ้างอดีตแต่คือก้าวไกลคือข้อมูลทุกอย่างพร้อมเขาทำงานอย่างหนักและข้อมูลทุกอย่างจะต้องเปิดเผย MOU ยังต้องเปิดเผยคิดดูเพราะเนี่ยแหละเขาจะน่าเสียดายมากเขาเตรียมมาดีและ ไม่ใช่ว่าแค่เตรียมมาดีเขาได้เป็นรัฐบาลแน่ๆแล้ว โอกาสของเขาเขาได้เสียงมากสุดนี่ก็เขาควรจะได้นี่เห็นไหมฮะไม่งั้นที่ผ่านมาคือทำไปจะเสียเปล่าไม่งั้นประชาชน14ล้านเสียงที่ไปเลือกเขาจะสูญเปล่าแล้วคุณอุตส่าห์ไปเลือกมันทั้งต้องเห็นใจประชาชนที่ไปเลือกและต้องเห็นใจคนที่ทำงานอย่างหนักและเขาก็ หนักจริงอ่ะแล้วคนก็ชอบคนก็ช่วยลงสื่ออะไรมากมายเพราะฉะนั้นก็ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะทำตามนโยบายได้อย่างดีด้วยแต่คือผมก็ไม่ได้บอกว่าการเป็นฝ่ายค้านไม่ดีได้แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเนี่ยได้เสียงมากสุดเขาเนี่ยเหมาะสมจะเป็นรัฐบาลอยู่แล้วเขาต้องเป็นอยู่แล้ว แต่มันดันมีอุปสรรคอะไรแบบนี้เพราะต้องช่วยกันก้าวข้ามเข้าไป เขามีโอกาสอยู่แล้วอยู่ที่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อณตอนนี้แล้วหลังจากที่ก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแล้วณตอนนั้นก็คือถึงฝั่งเราส่งถึงฝั่งช่วยกันโหวตใช่ไหมคนมากมายทนแดดทนร้อนคนมากมายอุตส่าห์ลงทุนไปหน้าพื้นที่หน้างานเพื่อไปถ่ายคลิปจับผิดกกต.ไปผลการเลือกตั้งหลายคนบริจาคเงินเพื่อให้อาสาสมัครไปเฝ้าหน้าคูหา ทุกคนช่วยกันก็เพื่ออะไรก็เพื่อชัยชนะที่ถูกต้องที่เป็นธรรม เราจะปล่อยมันเสียเปล่าเราจะไปกดดันเขาณตอนนี้ผมว่ามันก็ควรจะให้เวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเขาไม่ได้ผิดหลักการอะไรเขาก็ทำตามหลักการอยู่แบบนี้ พอเขาได้เป็นรัฐบาลหลังจากนั้นจะไปต่อว่านั่นก็เรื่องนึงอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วเราสามารถวิจารณ์รัฐบาลได้เขาได้เป็นรัฐบาลเขาทำอะไรผิดทำอะไรไม่เป็นไปตามที่เขาเคยพูดไว้วิจารณ์ได้เต็มที่ผมก็จะวิจารณ์ถ้าก้าวไกลทำไม่ดีนั่นคือณตอนนั้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็ฟังเสียงประชาชนเห็นไหมพอมีกรไม่มีเราก็เนี่ยเขาก็ไม่เอาพรรคของคุณกรแล้วที่ผมพูดเนี่ยคือพูดกับคนที่มีความเป็นธรรมหรือคนที่เลือกก้าวไกลมาแล้วหรืออีกหลายคนที่มีความเป็นธรรมนั่นแหละผมไม่ได้บอกกับคนที่จ้องจะไปเล่นเขาสกัดเขานั้นไม่มีค่า พวกที่เล่นสกปรกเล่นอะไรพวกนั้นผมเล่นกลับได้อยู่แล้วผมก็ทำได้เดี๋ยวผมรวบรวมข้อมูลแล้วค่อยเล่นกลับแต่ผมอยากจะบอกคนที่เลือกมาอธิบายให้เข้าใจนั่นแหละว่าอาจจะเป็นแบบนี้โอเคลากไปซะยาวเรากลับมาเรื่องของสวสองท่านที่มักจะไปออกรายการหลายรายการแล้วแหละหลายช่องทีวีแต่คือเราจะเห็นว่าเวลาเขาออกรายการเขาจะโทรคุยทางโทรศัพท์วิดีโอคอลเท่านั้นเขาจะไม่ไปหน้างานไม่ไปนั่งคุยแบบนั้น ก็คงอาจจะกลัวหรือไม่กลัวว่าแบบสู้แล้วเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวสู้ไม่ได้เดี๋ยวจะน่าอายหรืออะไรแบบนั้น คนจะจับผิดได้ไงแต่พอแบบโทรคุยอะจับผิดอะไรไม่ได้เถียงไม่ออกก็อาจจะเงียบไปหรือสัญญาณหายหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละแต่คือประเด็นคือมันมีคำที่น่าสนใจจากสวฮะก็คือว่าก้าวไกลได้เสียงข้างมากแล้วตอนนี้แล้วก็รวมกับเพื่อไทยรวมกับหลายพรรคเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลแต่ยังขาดเสียงไม่พอสื่อก็เลยถามว่าอ่ะแล้วคุณจะเลือกก้าวไกลเป็นรัฐบาลไหมสวท่านหนึ่งสองท่านละสองท่านนั้นก็บอกว่าไม่เลือกทีนี้นักข่าวก็เลยถามกลับว่าเอาแบบนี้ก็แปลว่าคุณไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมเสียงส่วนใหญ่ก็เลือกเขาแถมเขารวมจัดตั้งรัฐบาลกับหลายพรรคก็คือเกินครึ่งของประชากร แล้วคุณไม่เลือกหรอเขาก็ให้เหตุผลไว้หลายอย่างแล้วก็คืออ้างไปหลายเรื่องเรื่องแรกหลักๆก็คือเรื่องของ112ใครยกเรื่อง112เนี่ยผมไม่เอาทั้งนั้นต่อมาอีกคำหนึ่งอันนี้น่าสนใจมากเขาก็บอกว่าเนี่ยผมอิงตามผลประโยชน์คนส่วนใหญ่ผมไม่ได้อิงตามเสียงส่วนใหญ่ ฟังชัดๆเขาบอกว่าเขาอิงตามผลประโยชน์ส่วนใหญ่แต่คือเสียงส่วนใหญ่เขาไม่สนนะสนแค่ผลประโยชน์คนส่วนใหญ่ คือเรื่องนี้มันย้อนแย้งมันดูเหมือนคนไม่มีการศึกษาอะไรแบบนี้ไม่งั้นทั่วโลกก็คงไม่ต้องมีการเลือกตั้งแล้วไม่ต้องมีในเมื่อตัวคุณเองก็รู้นี่ว่าอะไรเป็นผลประโยชน์ คือเป็นงี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้สวท่านที่ดูไม่ได้มีความจริงใจดูไม่ได้มีการเรียนรู้ไม่ได้มีตรรกะเหตุผลอะไรที่ถูกต้องให้ฟังนะหลักๆเรื่องนี้มันแบ่งเป็น3โจทย์แล้วที่คุณไปอ้างผลประโยชน์คนส่วนใหญ่กับเรื่องของเสียงส่วนใหญ่คุณไปตีให้มันตรงกันข้ามหรือไม่ใช่สิ่งเดียวกันไม่ได้อย่างแรกฮะงั้นทั่วโลกก็คงไม่ต้องมีการเลือกตั้งไม่ต้องมีการโหวตเสียงอะไรแบบนั้นแล้วไม่ต้องมองว่าคนคิดยังไงแม้กระทั่งไม่ต้องไปทำสถิติด้วยไม่ต้องไปสำรวจแล้วคุณรู้นี่ใช่ไหมคุณรู้ว่าคนส่วนใหญ่คือผลประโยชน์คืออะไรก็ไม่ต้องมีแต่ทั่วโลกดันมีแล้วประเทศผู้นำอย่างคิมจองอึนอะที่เผด็จการแบบนั้นเขารู้เหรอว่าผลประโยชน์คนส่วนใหญ่คืออะไรไม่เขารู้แต่ว่าผลประโยชน์ตัวเองคืออะไรเห็นไหมครับประชาชน กินอยู่ลำบากมากทั้งประเทศเขาแซวกันว่าทั้งประเทศมีอ้วนอยู่คนเดียว เห็นไหมฮะจนประชาชนหลายคนต้องหนีข้ามแดนมาเกาหลีใต้พอจะหนีมากลับ โดนแบบไล่ยิง ซึ่งแบบนี้คือเผด็จการข้อที่2ไม่พอแล้วผลประโยชน์คนส่วนใหญ่คืออะไรถ้าผมเป็นนักข่าวผมจะถามกลับสวท่านนั้นเลยว่าอ่ะแล้วผลประโยชน์คนส่วนใหญ่คืออะไร ก็คุณพูดเหมือนคุณรู้นี่คุณบอกว่าเสียงส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ไม่ใช่คุณอิงตามคนส่วนใหญ่ผลประโยชน์คนส่วนใหญ่แปลว่าคุณรู้ว่าผลประโยชน์คนส่วนใหญ่คืออะไร ไม่ได้นะฮะเพราะว่าทั่วโลกไม่ว่าใครก็ตามแต่ละคนจะมีแต่ละความคิดจะต่างกันคุณจะอิงตามผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ต่อเมื่อคุณจะฟังเสียงคนส่วนใหญ่แม้มันจะไม่มีทางที่จะตอบสนองครบทุกคนแต่มันจะมีจุดกึ่งกลาง แล้วคนเนี่ยแหละไปเลือกว่าโอ้โอเคนโยบายนี้ตรงกับฉันฉันก็ไปเลือกแบบนั้นต่างกันเห็นไหมแต่นโยบายบางพรรคเขาดันตรงโจทย์หลายคนอย่างก้าวไกลตรงโจทย์หลายคนเขาถึงเลือกไงถามว่าเสียงส่วนใหญ่กับคนส่วนใหญ่มันเป็นยังไงมันตรงกันข้ามเหรอ ไม่ใช่ แล้วคนที่ไหนโง่แบบ ออกเสียงอ่ะใช้สิทธิ์ออกเสียงแล้วออกเสียงในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับตัวเองออกเสียงในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ผลประโยชน์ไม่มี ส่วนใหญ่ก็คือออกในสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์ ทุกคนก็ต้องทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองอยู่แล้ว ทุกคนต้องดูแลตัวเอง มันคือพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ผมก็เลยอยากจะฝากนักข่าวไปถามสวท่านนี้ว่า แล้วผลประโยชน์คนส่วนใหญ่คืออะไร ในเมื่อคุณพูดเหมือนคุณรู้นี่ หรือว่าคุณกำลังจะสื่อว่าคนใหญ่ คุณไม่ได้จะสื่อว่าคนส่วนใหญ่ คุณตัดว่าส่วนทิ้งหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะหมายถึงตัวคุณเอง ผลประโยชน์ตัวคุณเองหรือเปล่า อะไรแบบนั้นก็อยากให้นักข่าวถามจริงๆ อยากได้คำตอบจากเขามาก เขาทำเหมือนว่าเขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ต้องการอะไร ดูเหมือนว่าไม่ต้องมีการเลือกตั้งอะไรแบบนั้น นั่นคือข้อ2 ต่อมาข้อ3ก็คือว่า มันย้อนแย้งอย่างที่ผมบอกดูไม่ได้มีสมองในการคิดวิเคราะห์แบบนั้น คนส่วนใหญ่ กับเสียงส่วนใหญ่ มันคืออันเดียวกัน ถามว่าจะมีใครไม่ฉลาด มีใครโง่ถึงขั้นแบบเลือกสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ ทุกคนที่เขามีการเลือกตั้งเพราะว่าทุกคนจะได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองได้ ทุกคนต้องดูแลตัวเองมันคือธรรมชาติอะเป็นหลักการธรรมชาติที่ทุกคนจะต้องดูแลตัวเอง เราเลือกเราก็ต้องเลือกในนโยบายที่ตรงกับเราเอ้ยมันเข้ากับเราได้ เห็นไหมบางพรรคเขาก็เลยตอบโจทย์เนี่ยตอบโจทย์ที่ว่าหลายคนไปเลือกเพราะว่าเฮ้ยนโยบายนี้ใช้ได้ใช้ได้กับฉันฉันชอบ แม้ว่าไม่สามารถตอบโจทย์ทุกคนแบบเป๊ะๆได้ แต่ก็เนี่ยมันสะท้อนผ่านการเลือกตั้ง และไม่ได้มีพรรคเดียวทั้งประเทศไทยมีหลายสิบพรรคก็แข่งกันไง พรรคนี้อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ก็ไปเลือกพรรคนั้น แต่พรรคนี้ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ซะงั้น คนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกนี่ไงฮะนี่แหละคนส่วนใหญ่ มีคนที่ไหนแบบเลือกแล้วสิ่งที่ตรงกันข้ามกับตัวเอง เลือกเพราะ มันไม่ดีต่อตัวเองก็เลยเลือก ไม่มีมาไร้สาระ เราเลือกก็ต้องเลือกสิ่งที่ตรงกับตัวเอง แม้กระทั่งการซื้อเสียงอย่างนี้ไปซื้อเสียงคนที่ไปกาให้เขาเพราะได้รับเงินก็คือผลประโยชน์ตัวเองนะฉันได้เงินมาฉันก็ไปกา